Ya udah aku main dulu nih, nanti kalau ada kabarnya yuk.
พี่ตีเราลองแบบพูด
Si Bir mau banget soalnya, penasaran dia katanya.
เราลองพูด เราลองพูดแบบปั่นกันแบบลิ้นรัวๆเหมือนเราพูดกันรู้เรื่องเอาป่ะพี่ตินปั่นแม่งมั่งวะผมรู้สึกฟังแม่งไม่รู้เรื่องวะพี่แบบเราพูดแบบอัมบรึบ
Oke. Bir.
ราอะไรเงี้ยแต่แบบ
เรียบ
อ่ะ
Bir.
กรับปรึบรามาตินปรึบราอะไรเงี้ย
เซน
Bir.
โอ้ฟ้าแอม
โอ้ I don't have gun
Me too.
น็อกหนึ่ง
ผมรู้สึกฟังมันไม่รู้เรื่องแล้วมันโคตรขัดต้องให้มันฟังเราไม่รู้เรื่องมั้งวะพี่โอ้ภาษาบ้านเรามันง่ายไปเฮ้ย enemy enemy
โอ้ไอซาเอ
Enemies ahead!
Oh.
Enemies ahead!
้ยไอเซฟไอเซฟบนหัวพี่วายเบียร์
ตรงไหนครับพี่
Wait me, Martin.
โอเค โอเค I save
โอเค โอเค I'm cover I'm cover I'm cover you rescue
you play you play
Oke, oke, oke.
โอเค เบียร์โคมาให้พี่
อยู่บนหัวชั้นสองชั้นสอง
ดูให้ดู ดูให้อยู่
On rooftop.
ดูให้อยู่ โอเค
เอ่อ
rooftop
เห็นครับเห็นสวนทาง
Ya, rooftop.
โอเค I'm cover oh I don't
ไม่ครับ
I don't see
เห็นตอนขับออกมาจากทางธนาคารครับ
wait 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 wait
Wait, I'm here.
โอเค
I'm here. I don't have first.
Two people, two people, two enemy.
วันนี้อาจ จะไม่ได้ดูนายเต้าจนจบ stream นะ โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณดาวห้าห้าร้อยดวงด้วยนะครับ
I heal I heal first. Wait wait.
ขอบคุณนะ ปั่นปั่นพี่อ่านอ่านคอมเมนต์น้อยนะครับ stream ในโอมเล็ตมองไม่ทันจริงๆ
Clear?
Wait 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 wait. I heal I heal.
wait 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 ไลเซน
Okay.
Let's go ไลเซน let's go ปรึ๊ดตะประ
Ah.
Let's go เฮ้ย front me enemy front me oh no โอ้พี่ตินแม่ง พีคยิงผมตายเลยว่ะพี่ซอยใครแน่โค
Enemies ahead!
Yusuf?
save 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 cover me
Enemies ahead!
behind
Enemies ahead!
เนี่ย
อยู่ไหนเบียร์
เนี่ยนะพี่หน้าอะไร เส้น
Enemies ahead!
nice ใช่ไหม
Nice,
โอ้
Kambir.
โห
Do you have here?
เอ่องั้นผมถามอีกคำหนึ่งครับผู้ผู้ผู้ที่รถ
ในสื่อ thank you bro
Oke.
โดนเอ่อรถรถ ผู้ร้าย
I don't have helmet.
สีอะไรครับ นะครับ อ่าชัดเจนครับ
Buset kayak amat.
แป๊บนึงนะเบียร์ stream ในนี่มันแบนมันไม่ได้อะอ๋อได้แล้วแบนมันไปเนี่ยไอ้บอกหน้าตัวเองไม่มีแล้วมันชอบด่าคนอื่นอ่ะเท่จัดจัดโคตรเท่เลยเนาะพี่ตินเนาะ
พวกอวตาร
อืมอยากด่าเอาเฟซหลักมาด่านะครับผมยอมรับได้ถ้าด่าถ้าด่าแล้วมันจริงอ่ะผมขอโทษให้ด้วย
เลิกสนใจได้พวกอวตารไม่มีจริง
<laughs> แต่แต่หน้าตัวเองยังไม่กล้ามาผมก็ไม่รู้ทำไงอะ
Mau apa sih cowok mereka?
ระวังนะ หน้าตัวเองไม่ค่อยเอาขึ้นอะส่องกระจกตกใจนะนี่หน้าใครวะเอาพี่ตินเนาะ
พวกนี้ต้องเจอ
คนไหนวะ
พวกนี้ต้องเจอพวกแจ้งความหมิ่นประมาทเลยรู้เรื่องเลย
ไร้สาระเอาพี่มันก็แค่อยากมีตัวตนในชีวิตของคนอื่น
Go to paradise.
เข้าใจแล้ว
Let's go.
Let's go. วันนี้น้องไม่ไหวแล้วพี่เบียร์พี่อดดูจบ stream เลยโอ้ไม่เป็นไร
Martin udah di B T R, just fun.
<laughs>
Ada Martin ke B T R, ya.
ว่า Tomorrow I go you do Martin.
You do Martin tomorrow?
Yes.
Oke. Uh, why no S Q F? S Q F.
A Q F. Oh,
Ya.
A Q F Martin. Oh, good.
Ya.
Okay. A Q F Martin. Oh, so cool.
Fake.
<laughs> แต่พวกนี้เราเจ็บใจไหม
Fake bacanya. Iya.
ได้แข่งกี่เกมแล้วน้องซีเฟอร์เนาะ
วันนี้มาดึกจังครับผมคุยธุระอยู่ครับผมก็เลยมาช้านิดนึง
แข่งจบแล้วครับ ขอขอบคุณ
Maling kingkong selenong kongkeng ngongeng ngongeng.
ขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยนะครับ ดาวห้าสิบดวง
Teng teng nak nong nang nong nau ma mai.
Yes เบียร์เวทไลท์มาลีกิงกองเบียร์ซองมาลีกิงกอง
<laughs> ให้ผมร้องเลยเหรอพี่จริงจัง
<laughs> ได้ลองทั้งวันแน่มึง
เออ ขอโทษที่เขาไปเป็น
กูลอง
Martin
มะลิงกิงกองสระน้องกองแกงมาน้องมาเนียงมับ
เออ
ngongeng ngongeng maling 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 map.
no no no
<laughs>
มานองมาแนงมับ
What manong meneng map.
เย้มานองมาแนงมับ
Yeah.
Manong meneng meng map. Manong meneng map ngop ngap ngop ngap ngap.
no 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 ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสระน้องปอง
มาลงมาเองมา มาลงกองเมง
<laughs> สระน้องงองแงงสระน้องปองแงง
<laughs> Sa kolak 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 ngeng
มานองมาแนงมับมาลอง
โอ้ที่ได้
Maling kingkong maling maling.
ปองแปงงอง แงงงองแงงในชีวิตเธอ
ว่าไอ้ก็แม่งครับ
เดี๋ยวนะ
ก็โหดทั้งคู่เอา
พอพอพอพี่พอไม่มีรถไปแล้วทีนี้ เอ้
Hey.
ย
นะครับถ้าเกิดว่า
<laughs>
ผู้ต้องสงสัย
You loot me.
I think no enemy.
ผู้ต้องสงสัยยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยไม่ใช่
Meleng meleng map ngap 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 nak ngoi.
I don't see enemy
ไม่ไม่
ที่มันเอา scope ออกไปแล้วเหรอวะ map เนี่ยไอ้เหี้ย scope โคตรน้อยเลย
ไม่ไม่คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดว่า
หมี
มันปรับ
ยืนยันตัวตนได้
มันปรับน้อยจัดเลยแบบว่า
มีแต่หายาก
เพราะว่าถ่ายมาอยู่อะถ้ามีคนมายืนยันอะ
อืม
Hi hi hi.
I got supplies.
ว่าไม่ใช่ผู้ตายจริงๆเพราะว่าเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าก่อนหน้านี้
Menong naik map ngap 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 ngoi.
อ่าผู้ต้องสงสัยอะไปทำก่อนไหม
Marked a location.
ก็
Let's go, let's go.
มีรูปยืนยันตัวหรือเปล่าครับรูปอะไรก็ได้อยู่กับใครก็ได้ครับที่สามารถมายืนยันตัวได้
โอเค let's go สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Thank you starsnya.
มาถ่ายรูปยืนยันตัวไว้
บิน บินว่าพี่
นี่กระเป๋าผมสวยไหมทุกคนผม
ไม่รู้แต่ว่ามันเป็น
ของเบียร์แม่งเน็ตหลุดเมื่อกี้
เพิ่งได้มาเมื่อคืนเลย ท้ายผม
ใช่
ได้กระเป๋า แต่ไม่ได้หมวก
ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเบียร์
Si Bir udah lawan Yuhai belum sih guys?
เบียร์ เบียร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ยูไฮเล่นกับไออาริสนี่หว่าใช่ไหม ไอเกมมาตินบอย
อะไรนะพี่
ไอยูไฮเล่นอยู่กับอาริส
ใช่ เมื่อกี้เบียร์ก็ไปเล่นมา เบียร์เล่นกับลายเส้นเนี่ย
โตคน
map เดียวกันแต่โดนยูไฮฆ่ามา
ไม่ได้เล่นในเกม ครับตินมาตินบอย
ลายเส้นแม่งโดนยูไฮฆ่ามาพี่ติ๊ด
Dicariin Bila mana?
โอ้ enemy enemy
Enemies ahead!
ถ้าผมจะซีเรียส จริง
Iya sih. Reload.
Nice.
ๆโอ้ enemy left
Oke.
Enemies ahead!
two enemy two two two
Where where?
two enemy
โอ้
Enemies ahead!
โอเคโอเค
หน้าหิน
หลังหินซ้ายตัวหนึ่งพี่ หินซ้ายสุด
น็อกน็อกน็อก
ฝั่ง ซ้ายซ้าย
Enemies ahead!
ไม่เห็นว่ะพี่
I cover I cover let's go
หมด
Clear?
Nice clear
รัตตะ
Oke. Rata, ratatata.
รัตตะ
รัตตา
เน็ตมันหลุดเมื่อกี้เนี่ย
Maling-maling map ngap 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 ngoi.
งงงง
อ่า beer eleven have Facebook page อ่า Facebook my page beer eleven gaming
หรอหรอจะไลฟ์อันนี้ต้องจับเขาด้วยเหรอไม่ใช่ว่าเราซ้อมกันเหรอ
stream ผ่านแอปอะไรเหรอครับ
Nickname โซมาติน
stream ผ่านแอปออมเล็ตครับ
จะไลฟ์จะไลฟ์
เออถ้าเบียร์ซีเรียสขอแบบคนที่มันเป็นคนตัวตนจริงๆอ่ะ
It's a holiday in here
ที่เขาดูจริงๆว่าเบียร์เบียร์ทำอะไรแบบนี้มาอะไรประมาณนั้น
นี่ครับตั้งแต่ฟังมาไลเส้นลองชัดสุดแล้วใช่ลองชัดหลายคนนะเพลงเนี้ย ติดกับใครบ้างครับตีนเล่นกับเบียร์ครับผม
อะ ถ้าคือแบบ
แล้วก็ไรเซน วี ที อาร์
เออถ้าเขาติดตามเบียร์จริงๆติดตามนู่นนี่นั่นจริงแล้วเห็นว่าเบียร์ผิดพลาดตรงนั้นจริงๆอันนี้เบียร์ยอมรับได้ครับ
ก็อต คูณนัมเบอร์ก็อตก็อตคูณทรีก็อตสโคปทีเออไรเซน
เฮ้ย เฮ้ยไลเซน ไลเซน
What?
อลิสอลิส chicken dinner
Oh, nice.
You high Q U I hate you high.
Yeah, okay. Kill you high.
Okay
You had,
you high.
you had,
เราพูดขึ้นมาก่อนก็ได้เราตั้งขึ้น มาก่อนก็ได้ถ้ามันถ้ามันไม่รู้
you high.
อะ
I I hate you high and you
Why?
ตั้งมาก่อนก็ได้
<laughs>
Before you asking to me, uh, you love me.
เรา
No
เราตั้ง
no
Why now you say you hate me?
I I don't love you.
Why?
You you loot you loot M four.
<laughs> What the fuck? Hey, so many info in here.
No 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 no
Watch out!
Four, four, four,
<laughs> no no
I got supplies.
four.
you loot you loot M four in
มีเงาแล้ว
Weekendi. I hate you.
Uh, okay.
Okay.
เนี่ยเขาเล่นเงาแล้วครับ
I'm sorry.
You you give you give a list for me.
โดนไป เท่าไหร่ครับกระเป๋าโดนไปหมื่น ยู ซี ครับผม
I love you.
หนึ่งหมื่น ยูซี
<laughs>
ได้กระเป๋าได้ผม
แต่อย่าง
What?
ได้หมวก
ไหนเลยคนที่ปวดหัวสุด
You give give a list for me.
นาตาลีเว้ย
I love you.
<laughs>
I love
You can say to you hi.
I love you.
Marked a location.
Not to me.
Marked a location.
<laughs>
You say to you hi. Give beer elite, elite, elite.
Alice
Oh,
Watch out!
Alice
what is that?
ว่า ถึงตอนขับรถไม่ได้
เออ I don't see any.
Be careful.
สวัสดีครับคุณปาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับราต้าคืออะไรราต้าคืออินหมดครับผม หมดแล้วหมดแล้วราตา
เอ้ย I said you you say knock one knock หนึ่ง
หก
นกหนึ่งโอเคนกหนึ่งนก
knock สอง
นกสอง
knock สาม
สอง yes
นกหนึ่งนกสองนกสาม and
หมดตี้
หมด
หมดตี้
หมดหมด
มุดมุตี
หมดตี้หมดตี้เย่
หมดตี
หมดตี้
yes
นกหนึ่งนกสองนกสาม
ยาวแต่
วัด
เฮ้ย knock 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 หนึ่ง
นกน้อง
อ่าน็อกวันน็อก
knock หนึ่ง knock หนึ่ง is mean knock one
นกหนึ่งนกสองโอเคนกสอง
เฮ้ย knock สอง is uh, knock two
น็อกสาม
and นก
knock knock สาม
น็อกสาม
knock สาม
เอาจริงๆอ่ะ
นกสองนกหนึ่ง
is mean is mean is mean knock three
นกหนึ่งนกสองนกสาม
ในความเป็นจริง
เย่
โอเคโอเค
yes
เย่แล้วก็ die die all
หมดตี้
หมดตี้ you know
ถ้าเขาจะ
ราตาหมดตี้
มูตี้
หมดตี้หมดตี้
yes
มูตี้
ตำรวจก็ต้องสงสัยอยู่แล้ว
เย่
นกหนึ่งนกสองนกสามมูตี้
เย่หมดตี้ is mean die all
yes oh nice
โอเค
party เย่ โอเค
โอเค
nice nice
นกหนึ่งนกสองนกสาม
หมดตี้
มูตี
เย
โอเค่
โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค
Let's go go to Paidan.
เย่โอเค
โอเค ready
Ready ready ready.
Ready.
โอเคโอเค
น็อกสองน็อก
ผมจะตายเลยเชีย
เสียเลือดคนตาย
สองน็อก
จัด
น็อกหนึ่งน็อกสองน็อกสามน็อก
หมดตี้โอเค
มุตีโอเคมุตี
โอเค
โอเค
Ryzen, how old are you?
เอาคุณ ดาวยี่สิบดวงอย่างคุณน็อตไทเทเนียมด้วยนะ ครับ
เอ่อ
Vivo is Vivo
เฮ้ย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 ไปนานไปนาน
eighteen eighteen
โอเค
ไปนาน enemy use use
Okay, let's go.
แปดครับผมแปด
use เอยู จี
Okay, okay. I say น็อกหนึ่งน็อกน็อกสองน็อกหนึ่งน็อกสาม
เฮ้ยน็อกสามหมดตี้
มุตี
เย
โอเค โอเค
้
let's go, let's go.
โอเค
Let's go.
Lari kenceng kali anjing.
ได้ยินเสียงอะไรดีอ๋อ
Knock oh, knock หนึ่งสอง
โอเคโน
แซมมุตีโอเค
เฮ้ย น็อกหนึ่ง
น็อกสองเอาน็อกหนึ่ง
เฮ้ย low low enemy low behind the wall น็อกสอง
น็อกสอง
behind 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 the wall behind the wall behind the wall near โกดัง
Enemies ahead!
you know you know โกดัง
Enemies ahead!
you know
Orang
โกดัง near โกดัง
Muti muti
โอ้สวย nice.
Yay nice behind the wall behind the wall
น็อกสอง
น็อกสามน็อกสาม
น็อกสาม
One again. I don't see enemy.
ทำไมไม่แต่งงาน
I don't see enemy.
Itu น็อกสาม
น็อกสามน็อกสาม
มาติพามินโด hello.
One more, one more mut- muti.
เย้
โอเค yes.
Oke.
โอเคโอเค
One more, one more.
you you kill you kill him and you say Moti you know Moti
Moti
yeah
Moti
มดตี้มดตี้
Oke.
โอเค
โอเค
Moti
Moti yeah it mean die all
เย้
Oke, mot
party น่ารัก
Moti.
ขอบคุณ นะ
I don't see.
ขอบคุณดาวสามสิบดวงจาก
วันนี้เล่นเอาเล่นครับผมเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น
น้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ The room is ready. เอ้ย Ryzen room
What?
already.
Okay, okay, okay.
โอเค
Uh, just calm, okay?
โอเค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 
Okay, just calm. Uh, go to bootcamp.
โอเคโอเคโอเคเอาไว้น่ารักมีความพยายามสักเอาคุณพี่จีด้วยนะครับ
น็อกหนึ่งน็อกสอง
น็อกสอง
สอง
น็อกสาม
น็อกสาม
สามหมด
หมดต
หมดตี
ตี้
ี
เย้ nice
ไอ้
nice
เอ่อ what is ฮะ
อ้าวขอบคุณ คุณสุยาดาด้วยนะครับ ดาวสิบห้าดวงขอบคุณครับก็ขอบคุณพี่จี มากๆเลยนะครับ
Nggak jadi dah gue nanya apa nih.
ขอบคุณดาวห้าร้อยดวงด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่จี
What is left in Thailand?
ฮะ
Left and right.
left ซ้าย ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายกับขวา
left
Left side.
left ซ้าย
Eh.
ซ้าย
right ขวา
ซ้าย
right ขวา
ซ้ายขวา
เย้
เอ๊ะ
นี่
ซ้าย
ละ
เฮ้ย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 
ขวา
I'm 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 say you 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 turn left or right you know
โอเค
โอเค โอเค ลายเส้นซ้าย ซ้าย
อ่ะ
ขวา
no no ซ้าย left ซ้าย left
โอเค left side
ใช่ right ขวา
left ขวา
right ขวาโอเคซ้ายขวาโอเค
อ๋อโอเค โอเค
You turn left.
นอกสองซ้าย
<laughs>
<laughs>
โอเค
โอเค
โอเคซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวา yes โอ้
โอเค โอ้ enemy เอ้ย
enemy
โอ้
โอ
right
้
หมด
bot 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 bot
โมติ
ซ้ายขวา นอกหนึ่งนอกสองนอกสามเอ่อมุตติ
เย้ เย้
yes
ซ้ายขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
yeah
enemy enemy dive dive car car airdrop ภาษา
Rum rum bentar lagi bentar lagi bentar lagi.
โอเค nice one เบียร์เป็นสมาชิกใหม่เหรอครับ เก็บเรียน
Kita siapa rumnya?
แบบนี้มีกับเป็นชนะแต่ยิ้มได้กันนอนใช่ครับผม
Oh ada deh Baby kasih.
แล้วว่าน่ารักทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด ครับผมปกติ
Kalem guys, baru dua menit yang lalu dikirim.
หลังแข่งคือเป็นเพื่อนกันหมด
Nok neng, nok song, nok sem.
ทำไมกำลังเรียนภาษาไทยอยู่อะพี่ติ๊ก
Mutte. ซ้ายขวา
ซ้าย
In front me, what is that in Thailand?
หก ด้านหน้า ด้านหน้า
Dana, Dana,
ด้านหน้า ข้างหน้า and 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 ด้าน
Dana,
ข้างหน้า
หน้า ข้างหน้าอยู่เนอะข้างหน้า
Dana,
เนี่ยนะเอ้ย
อ่า
ข้างหน้า and Dana.
yes
it's a
ข้างหน้า
ใหญ่ข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้า
โอเค ข้างหน้า
and and cover cover me คบกูด้วย you know
โอเค
คบกูด้วย
ขอบคุณด้วย
เฮ้ย cover me
ขอบคุณด้วย
คบ คบกูด้วย
โฮปกูด้วย
โอเค
ขอบ
โฮเวอร์กูด้วย
บูด้วยขอบเปอร์บูด้วย
cover คบกูด้วย
กูด้วยกู
เอ้ยกูด้วย
ขอบกูด้วยโอเค
กูด้วย is mean is mean me กู
อ่า
is mean me you know
โอเคโอเคโอเคบ้านกูด้วย what what
คบ คบกูด้วย
อันนี้มีซ้ายซ้ายซ้าย
โอเค
โอเคคบกูด้วย
นกหนึ่งโอ้เฟริโล
low
เจ็บเจ็บ
low เจ็บ you know เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บโอเค
เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บ
is mean low
เจ็บแล้ว
โอเค
เจ็บแล้ว
knock one knock two หมดต
โอีเค
หมดตี้
หมดตี
เอ็ด
Hey, one more, one more. Let's go.
อ๋อ
Let's go
I'm not
เหลือ หนึ่ง
I'm not so
Check the house, Martin.
I'm not so
โอเค
โอเคโอเคเจ็บแล้วเจ็บแล้ว you say เจ็บแล้ว
เจ็บแล้ว What is that?
yeah
อ่า โลโล
it's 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 mean low yeah
โอ
สว้ย
ยหมดต
สวยมาก
จับีได้ทั้งหมด
หมดตี
สวยมาก
สวยมาก
เย้
โอ้โห
โอเค
ทำงานกันไม่ดีเลยพวกนี้
ไอเบียร์เอาเลขห้องให้พี่ด้วย
นกหนึ่งนกสองนกแซม
มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดตีซ้ายขวา
ต้องให้เปลี่ยนจับ